เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาหน่อยมันเป็นยังไงตกลงเรื่องจริง
เรื่องมันก็เรื่องเอ่อจูดกระโพกบัดนี้มันจูดหลายมื้อหลายยายก็เลยไปห้ามว่าสุจูดเฮ็ดหยังไทบ้านไทเมืองเพิ่นอั่นว่าคนตายคันมีจูดกระโพกน่ะจูดก็สิเป็นหยังจูดก็จูดอยู่เรือนกูเงินก็เงินกูซื้อผิดแม่มึงบ่ว่าจั่งซี้หลานว่าก็สิได้สูนก็สิได้ออกไปย่ำกันหั้นน่ะน่ะว่าจั่งซี้ล่ะก็เลยแล่นออกไปหาเขาว่ากูบอกกูเว้าบ่เท่านี้สูเครียดหลายแท้ก็ฮ้วยบัดนี้ย่างออกไปเขารถซัดไม้ใส่ยายยายก็เลยแล่นใส่ซะแล้วแล้วโลดมึงกูเป็นยายมึงตัวซั่นก็แล่นใส่รถตัวมันสิมาด่าพ่อด่าแม่กูบ่ว่าซั่นแหล้วจูดผิดโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่ว่าจั่งซี้แหมหลานแหมเด็กน้อยๆเกิดเมื่อวานมันรู้จักได้จั่งใดโคตรพ่อโคตรแม่มันเอามาเฮ็ดอิหยังเป็นทั้งสองคนอ่ะผู้เคลียร์กับผู้ตีน่ะมันพูดอันสองคนมันยืนเคลียร์กันนะ
อืม
มันเป็นอยู่บ่มันเป็นไปได้อยู่บ่คันคันคันว่าอ่าสิบ่ให้เว้าก็ต้องเถียงไปซะจักคำเออยายอั่นหนูวันเกิดหนูวันเกิดกูกูกินแล้วกูก็สิดับดอกเออคันว่าไปจั่งซี้ยายก็สิบ่ถือบ่ซาดอกกูจูดว่าผิดโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่ว่าซั่นว่าเอ้าพ่อกูแม่กูบ่ได้มาเล่นนำสูเด้อเอาไม้หยังหัวยายก็สูนท่อนตัวย่างเข้าหามันเลยซัดไม้ใส่ยายมันบ่ถูกยายหลบมันบ่ถูกไม้น่ะย่างเข้าไปใกล้กันสิตบหน้ามันขังมือไว้ก็เซาได้ผมก็นวลกันท่อนตัวบัดนี้บัดนี้อันพอหนูล้มลงมันก็เลยตีนตำท้องกำผมไปจั่งซี้
อืม
ยายนะกำผมลงนี่ข่มหัวมัน
อืม
อืมบัดนี้สิเป็นหัวยายนี่สิไปตำก้อนหินบ่ฮึตำเข่าเขาก็บ่จักมันเลยตีนทางใส่ท้องยายก็เลยอั่นออกหนีพอออกหนีได้ก็ห้วยเห็นง่ามหนังกะติกตกอยู่ก็ก็ฟาดไปจั่งซี้โลดแล้วห้วยง่ามหนังกะติกกะ
อืม
โดนนั่น
ๆอันนั้นที่ทำนี่หลานแท้ๆคักๆเลยว่ะ
เท่านั้นตัว หูยายนี่แล้วทำง่ามหนังกะติก
บอสที่เพิ่นมาตี
เออนั่นแหละไม้แท้ๆน่ะซัด
ยาย
หลานกับหลานแท้ๆแหล้ว
ไปจั่งเสียหลาน ซัดไปจั่งเสีย
หลาน
บัดนี้บ่ถูก
หลานกับยาย
หลานกับยาย
หลานแท้
อ่าหลานโอ้ยสิว่าแท้ก็ว่าซะไปว่าบ่แท้ก็แล้วแต่สิว่าเถาะแต่ว่าบัดนี้บ่รับแล้ว
อืม
บ่รับว่าเป็นหลานแล้ว
หลังจากนั้นยายไปอยู่บ้านน้องชาย
บัดนี้ บัดนี้หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยผู้สิเอาทิปอันนั้นเออเทนั่นขึ้นมาให้เนี่ยมาเอิ้นเอาไปป้าป้ามาลงไปหายายหมวยน้องสะใภ้ที่ว่ายายหมวยนี่แม่มันหั่นล่ะมาลงไปยายหมวยอันบอกเจ้ามาเอาเจ้าไปว่าซั่นว่าก็เลยลงไปน้ำมันถ้าลงไปน้ำมันเราก็ไปนั่งเว้าอยู่บัดนี้อันก็นำไปอีกบัดนี้อันลูกสาวน่ะโทรเอาแม่เพิ่นมาแล้วอันลูกสาวลูกสาวหลานยังนำแม่นำไปพุ่นคนเก่งอยู่ไสคนเก่งก็อย่ามาเพิ่นคนอื่นติว่าซั่นอันคือซัวคือซ้ำแท้ว่าซั่นอันหัวงอกแล้วเขาวัดเขาว่าแล้วว่าซั่นบัดนี้หัวย่างย่างอันวีก้อนหินใส่แม่ก้อนแล้วก็แม่สิย่างใส่อีกอะลูกสาวอ่ะก้อนหินก้อนซ้ำพี่มันไปตำขาเตียงคัดตำขาเตียงถืออีน้องไผหันมันก็บ่ให้ยอมมันก็บ่ยอมคือกันกันถือมันดีบังเอิญบ่ถือก้อนหินหั่นย่างไปใส่กันมันก็เลยจับค้อนมาตีเนี่ย ซ้ำแขนนี่ล่ะแต่ว่าเอาไปแจ้งความอยู่อันสถานีตำรวจเพิ่นรับของกลางไว้แล้ว รับของกลางไว้แล้วไม้ไผ่ พอนค่าเนี่ย มันจับเหมาะมือฟาดเข้าแขนเนี่ยเอาแขนหับ อืม อันอยู่บ้านน้องไผ่นะ บัดนี้น้องไผ่เลยเว้าขึ้นเออคันถือกูกูบ่ให้แล้วล่ะสูมึงอย่าสูบ่เก่งบ่กลัวกูนะว่าซั่นมันก็สิเก่งนะมึงเลยว่างมันก็เลยนี่ กูทำคนไม่ได้กูไปทำบ้านเว้ยท่านคันภาษาอีสานว่ากูทำคนทำคนไม่ได้กูไปเฮ็ดเฮือนมันบ่ภาษาอีสานกูสิไปเฮ็ดเฮือนมึงเนี่ยเนี่ยนี่คือเฮือนเนี่ย เออภาษาอีสานเราต้องวางสิบ้านมันนั่นสมัยใหม่อยู่ยี่กี้มันวานไปเฮ็ดเฮือนอืม บัดนี้ก็เลยพอดีผัวมันกำลังสิย่างนำก้นมาบัดนี้ผู้น้องไผ่ก็เลยว่าเอาเฮือนก็เฮือนกูสู้บ่เก่งกูเนาะมาตีกันใส่เฮือนกูบ่ให้แล้วเด้อซั่นผู้น้องไผ่ว่าผัวมันยังคอยหยุดที่จริงมันสิไปช่วยเมียมันพร้อม
อืม
ผัวมันน่ะ
แล้วยายรู้สึกไงที่ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นลูกหลานหลานเราแท้ๆมาเฮ็ดเราอย่างนี้เลย
มันมันคิดจังใดวะติ
อืม
โอ้ยมัน
ยายอะคิดยังไง
ยาย ยายคิดยังไง
สิให้ว่าคิดลิตนท่านบอกความเว้าว่าสิให้คิดว่าลิตนหรือว่าสิฮัก
เสียใจบ่เสีย
คือเสียใจหั่นแหล้ว คำว่าลิตนน่ะบ่มีแล้วกับคนผู้นี้น่ะ ปฏิเสธออกแล้ว
ยายรู้สึกเสียใจบ่
เอ่อคันว่าเสียก็บ่เสียแฮ่งดีใจซ้ำ คันสิลุกได้ไวบ่เอาไปย่าง
เอาเสียใจซะ
นั่น เอาเสียใจ เสียใจหลายๆเลย บ่ต้องมาขอเขาบอกเขามาบ่รับ
อืม
บ่เอาบ่อยากเห็นหน้าถ้าไปก็ไปเลยบ่ต้องมาเห็นหน้า
มันทำไมลูกหลานเขาถึงมาทำกับเราอย่างนี้เขาไม่คิดว่าเราเป็นยายเป็นแม่มันสาเหตุมาจากอะไร
โอ้ยคัน ก็สาเหตุจากจุดกระโพกนี้แล้ว
แค่จุดประทัดเนี่ยนะ
นั่นนะ
แล้วก่อนหน้ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนบ่
คันว่ามีก็เออยายก็พออดได้อยู่ ว่าแต่มาตอนนี้มันหนักมันอดบ่ได้อภัยให้ได้อยู่
มันมีปัญหามาเรื่อยเรื่อย
คือ มันมีปัญหามาแล้วก็ ลิตนมันเออบัดนี้มันไม่เฮ็ดจังซี่แล้วมันมันบ่มีหัวใจแล้วหัวหัวใจที่ว่าหามอบให้มันน่ะมันออกหมดแล้วหนีหมดแล้ว มันเป็นลูกทรพีล่ะอ่ะบ่ยอมเออบ่ยอมก็ก็ไปสู้กัน เทิงศาล
แล้วเลยไปแจ้งความบ่
ก็เลยไปแจ้งความ เออบอกว่าถูก
แจ้งความ ดำเนินคดีกับใครบ้าง
ก็ผู้ใดผิด
กับทั้งลูกทั้งหลานนะวะ
ทั้งยาย อ่าสิเอาไฟใดไฟหนึ่งก็เอา
เอาทางนู้นก็แจ้งยายด้วย
ใช่ ยายก็เอาไฟเขาพร้อมแจ้งพร้อมสอง รวบ
คิดได้เขาจะมาขอขมาทั้งลูกทั้งหลานยายยอมบ่
อภัยบ่
อภัยบ่
บ่ บ่
ทำไม
ก็คือมันเครียดแล้วหั่นนะ มันเครียดแล้วบ่เอาบ่รับ
ตัดลูกตัดหลานไปเลยบ่
ตัดเลย ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว เกิดขึ้นมาหกสิบปีบ่ทันมีผู้ใดตี
มีก้มให้แม่ก้มกราบลูก ตีแม่ให้แม่ก้มกราบ
อืม
อ้าวเพิ่นว่าไงถึงจะให้แม่ก้มกราบ
สู้เขาบ่ได้นี่แหล้ว
สู้เขาบ่ได้
<laughs> ต้องก้มกราบเขาย้านเขาตีหลาย
อ่ะ
แล้วยายกราบปะล่ะ
กราบกราบแล้ว คือกราบนี่กราบให้ออกไปละ
กราบ กราบลูกหลานเนี่ยป่ะ
กราบลูกบ่ได้กราบหลานกราบลูก
เคยตีแบบเราก็เคยให้ก้มให้กราบบ่
กราบมื้อนั้นละ
มื้อนั้นเลยบ่
อ่าเอาตีตีกูให้ตายตายแล้วเมียนศพกูพร้อมหรือสิเอาไปเฮ็ดสมก็กินก็กิน แม่ว่า ตีกูให้มันตายตายแล้วเอาไปเฮ็ดสมฮึสูสิกินสิดองกะต้มยำทำแกงเรื่องของสู
อืม
ตายไปนี่คือไม่เผาผีกันแล้ว
บ่ให้มาเผา บอกไว้แล้วอีนี่ก็บอกบักผู้ชายก็บอกแล้วบ่อีนี่เอามากินมาทานหาแม่อย่ารับ บ่ให้รับเลยมันเอาหยังมาทานก็สั่งตอนตายนี่บ่ต้องให้มา
แม่ของหลานของแม่เราที่ทำร้ายยายเนี่ย พอมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว เราคิดยังไงเราห้ามไม่ได้ยังไงทำไมพูดกันไม่ฟัง
ก็ เสียใจจ้ะ เพราะเราเป็นแม่ ทั้งเป็นแม่ทั้งเป็นลูก เราก็เว้าหยังบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่ฟังความเรา เขาบ่ได้อยู่นำเรา ถ้าเขาฟังความเขาก็สิคือสิบ่เฮ็ดกับแม่เราแบบนี้ เราเป็นแม่เราเสียใจ เทิงเสียใจทั้งสองด้าน อันหนึ่งแม่ อันหนึ่งลูก เสียใจจ้ะ เท่านั้นล่ะ มันจุก <laughs> เว้าหยังหลายบ่ได้
แล้วเขาไม่ฟังเราป่ะ
บ่จ้ะ เขาบ่ฟังตั้งแต่มาอยู่กับน้าเขาบ่เคยฟังความเลย
นานแล้วป่ะ
นานแล้วจ้ะ
กี่ปีอะ
ตั้งแต่ก็สองปีนี่ล่ะ เพราะว่าแกหาก็มาอยู่แต่กี้แกอยู่นำแฟนอยู่นครพนม แกหาก็สิมาอยู่นำน้านี่ล่ะ
แล้วเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กป่ะ
เลี้ยงมาจนเรียนจบฮอด ม. สามจ้ะ
อืม
บ่แม่นว่าถิ้มมาเดะ เลี้ยงมาจนใหญ่คามือจะหีดเนี่ย
เขาแต่งงานแล้วติ
จ้ะ แต่งงานแล้วได้ลูกได้หลานผู้หนึ่ง อยู่นครพนมจ้ะ เขาก็หาก็ขึ้นมานี่ล่ะ ขึ้นมาเขาก็มาอยู่นำน้า เขาว่าก็บ่ถูกกับแฟน เขาซัง เขาก็เลยบ่รับนี่
สั่งพ่อน้า
อ๋อ
แม่นจ้ะ เขาบ่ถูกกันมาตั้งแต่ใด ก็เลยบ่มายุ่งนำนั่นนะ เขาก็เลยมาอยู่นำน้าเขา เขาก็ บ่สนใจแม่หั้นนะ เว้าง่ายง่ายโลดคือเขาบ่สนใจ มาอยู่นี่เขาก็บ่เคยเว้านำจักเทื่อ
เขาบอกว่าแม่ตายแล้วพ่อตายแล้ว เขาบ่ยุ่ง
บ่
จ้ะ บัดนี้กว่าสิได้มาอยู่นี่ก็ญ้อนเจ้าของบ่มีหม้องอยู่ อ้ายก็เลยบอกมาอยู่นำแม่ พอพาแฟนขึ้นมาเขาก็บ่มักจั่งซี้นะ
อืม
พอแฟนเฮ็ดอิหยังโวยวายแหน่เขาก็สิด่า เขาก็สิไอ้สัสอิหยังกินข้าวบ่อิ่มบ่แซ่บเห็นหน้าบักห่านี่เขาก็สิเว้าไป เราก็พาแฟนเราหนีจั่งซี้นะ
อืม
เราก็ย้านมีเรื่องเราก็หลีกเลี่ยงเขานั่นล่ะ เพราะเราเป็นแม่ เราก็บอกให้แฟนอดเอา
แล้ว เขาเรียกเราแม่ป่ะ
บ่เคยเว้านำกันจักเทื่อ
ตั้งแต่
จ้ะ แม่น บ่เคยเว้า ย่างผ่านกันก็ย่างซื่อซื่อบ่เคยเว้าเคยปากนำกันจักเทื่อ
แล้วเรารู้สึกไงในฐานะเราเป็นแม่
ฮ้วย ก็สิจั่งใดก็เสียใจแหล้วเนาะ ผู้เลี้ยงจนใหญ่เนาะ บ่แม่นว่าหนูถิ้มมาเดะ หนูเลี้ยงจนใหญ่คามือเนาะ
อืม
ก็ลูกหนูคักคักเนาะ เขาพัดไปเอิ้นน้องสาวว่าแม่ แม่เขาตายแล้วเขาว่าจั่งซี้ เขาเว้าใส่เรา
บ่
ก็บ่มีความสิเว้าแหล้ว ก็ได้แต่อยู่เฉยเฉยเท่านั้นตั่ว ก็อยู่นี่ก็เวลามีเรื่องมีหยัง เราก็พาแฟนเราหลบลงไปซะ หนีไปหม้องอื่น ค่ำแล้วก็ค่อยมานอนเรือน
อืม
ก็เท่านั้น ก็พยายามหลีกเลี่ยงหั้นล่ะ บ่อยากให้มีปัญหากัน
ครับ
เราก็พยายามหลีกเลี่ยง
บ้านก็ติดกันมันก็ต้องเจอกันทุกวันมันก็เลย
จ้ะก็เจอเราก็เสย เขาโวยวายเราก็เงียบแล้วก็แล้ว เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นแม่เขา เราก็บ่ไปถือเขาแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ เราก็เลยหนี ก็เท่านั้น จบ เราก็บ่เว้าหยัง เขา
สอนอะไรก็ไม่ได้เลย
บ่จ้ะ บ่เคยเว้ากันจักเทื่อตั้งแต่มาอยู่นี่
สองปีเนี่ย
จ้ะ